ตั้งโล่มานะครับปิดป้อมมาโมงใส่ไว้ๆก่อนไว้ๆต้องเข้าไปดันให้ครับแล้วตัวแข็งเข้ามาฟิกเข้ามาจะจับแต่เขารู้ทันเอเลสยังสไลด์ตัวถอยไม่ได้ก็เลยไว้ๆตายไปก่อนแล้วคนที่ต่อมาด้านหลังถอนไปสองตัวอย่างเชิญไปแล้วเรียบร้อยครับผมสำหรับด้านดีแท็กทารอนโอ้โหมีการซาลูดบุรีรัมย์ไปทางทิศท้ายแล้วไป
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ว่ายัง เอ่อวางใจไม่ได้ครับเพราะคิดว่าการที่เขาแพ้เรามาเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่า เขาผิดพลาดตรงไหนเขาต้องเตรียมการรับมือกับเรายังไงครับ
在对上塔隆又输掉，应该是因为我们还是太急了，没有平静下来打。
ความกล้าเล่นของคนในทีมนะครับผม แล้วก็เป็นเรื่องของการ draft ฮีโร่ครับที่หลินโคของเรา draft ค่อนข้างดีนะครับในรอบที่ผ่านมาที่เราเจอกันโดยตลอดครับผม
ใส่สิ่งก่อสร้างครับมา skill ทุกอย่างดีมอนคอครับใส่เซนและจะเกี่ยวให้ได้ขอสับหนึ่งทีรอจังหวะนานเกินไปครับสับไปเสร็จปุ๊บครับกำลังจะตายสำหรับเซนครับบินใส่ติดตัวแข็ง
ไล่ครับไล่ครับ อุ้ยสับแรงมาก ซาต้าบิน แข็ง
他们的优点应该是中中野辅打的会比较强势，但是如果他们边线一被击溃的话，他们的缺点就会显示出来。
แต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าเควินเปิดปุ๊บมันต้องยิงให้ไว
เออเออเออแล้วช็อกเหยียบอ่ะฟิกหนีครับผมแล้วกาจับไปหนึ่งตัวเอาจับตัวเหนียวครับจับเควินนับด้านหน้ามาต่ออีเหวยเข้าไปรำครับรำเต็มเซตแล้วสไลด์ตัวออกมาออกไม่ทันครับโดนกระสุนเม็ดถั่วของลาวิวฮะแล้วโดนเก็บไปสองตัวอย่างนี้เดี๋ยวมันครอมาอีกหนึ่งทีครับ
อุ้ย
double kill ไปแล้วตอนนี้ครับด้านตรงกลาง
ก็ได้เห็นการเล่นของเขาที่มีความหลากหลายมากขึ้นครับแต่ก็ยังวางใจไม่ได้เผื่อเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์เราในรอบ final ครับ
เขาอยู่ข้างหน้ากันหน้าจานเลสจะแยกดันเลยครับโอ้จิตใจมุ่งมั่นห้าวหาญมากเอาแล้วจานเลสครับไปแล้วนะอ่ะแล้วไฟนี้เบิงหายไปแล้วและเพื่อนเพื่อนต้องยื้อครับยี่เหวยบอกว่าเราต้องแข็งแกร่งเราต้อง
ถามจริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องยืนนะ ภาระ
ก็การได้เห็นเขาแข่งกับ เอส จี พี ทำให้เราสามารถเรียนรู้เขาได้มากกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนเราได้เห็นเขาเพิ่ม แล้วก็เรื่องการรับอะไรเงี้ยโค้ชก็อาจจะมีเข้าใจสไตล์เขามากกว่าเดิม
我觉得塔隆的优点是他们在选玩角的时候都知道自己那一场要做什么，战术执行得很彻底。然后他们的缺点是，我觉得个人失误还是有偏多，我们会去抓住他们的失误，并且打出破口。
กลับได้ครับ แต่ไม่น่าจะกลับมาเฮ้ยกลับมาเอเลสและคนแรกลงมาแบบนี้ครับโอ้โหผมตกใจเอเลสกำลังจะตายเรียบร้อย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย what ถามจริง กี้เป็น question mark ผมนะว่ากลับทำไมนะ
นั่นนี่ฮะ
โอ้แล้วเสียดาย
สำหรับผมก็ยังคงเป็นเซนอยู่ครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับผม เพราะว่าเขาก็เป็นผู้เล่นที่มี skill play ค่อนข้างสูงครับ เวลาเราบวกกันใน teamfight เราก็จะพยายามโฟกัสเขาเป็นคนแรกครับผม
เพราะว่าเขาทำผลงานออกมาดีดีมากๆแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเยอะมากครับ skill play กับการอ่านเกมการเดินเกมของเขาก็ดี
เออเนี่ย
เอ้ยลำไปปั๊บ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 อ้าวครับแต่ว่าเซนมาโอ้โหยืนอุ้ยไม่ทันครับจังหวะ
เอาบิน รับแข็งเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา โอ้หาย เสร็จเล่นโอ้โหแล้วตั้งใจไปกระแทกแล้วโคตรเซียนเลยอะเฮ้ยโอ้โหฮะตายเลยไม่กูด
เฮ้ยโอ้ย เหลี่ยมนี้มันช่างเอ้ยปั๊บ
โอ้แล้วอ่ะ
会
常常出现在一些奇怪的地方，然后操作也很好，就尽量把他的位置找出来吧。
โอ้ ยิง โอ้ยมีปืนใหญ่เหมือนกัน
โอ้โหเฮ้ยเลขเด้งเควินไอ
我相信我们对到塔隆，只要是我们大家都稳定发挥，不要出状况，我觉得都是能赢的。
อ่าผมคิดว่าทีมเราตอนนี้ไม่มีจุดอ่อนครับผมผมคิดว่าถ้าเรายังคงฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆผมคิดว่าอ่าเราน่าจะทำผลงานได้ดีแน่นอนในรอบ final นี้ครับ
虽然我们之前都没有赢过塔隆，但是我们这次已经准备好了，我们只要赢他们一次就够了。
虽然我们现在面对的对手实力是非常坚强的，但是我们会展现自己的实力，让 M O P 在第一次参加国际赛就拿下冠军。
我们会在这一次冠军赛一次讨回来的，林口老师小心点啊！
ตอนนี้เราใกล้จะคว้าแชมป์โลกแรกมาให้ไทยได้แล้ว เหลืออีกเพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้น แชมป์ที่คนไทยรอคอยมาอย่างยาวนาน พวกเราจะชนะ MOP อีกครั้ง ยิ่งตอนนี้ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องออมมือให้พวกเขาอีกต่อไป ทีม dtac Talon พร้อมที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนทำเนียบแชมป์ของเกม RoV แล้ว
Arena of Valor World Cup สองพันยี่สิบเอ็ด.